สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ คนราศีกรกฎดวงรายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ทำคลิปไว้ให้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะ จะได้รู้แนวทางชีวิตในเดือนหน้าว่าจะเป็นยังไง สิบเหรียญมาวะตายละกรี๊ดเลย กรกฎใครไม่กดไลค์กดแชร์ไม่ได้แล้วนะ บ้านหลังใหญ่ที่ดินผืนใหญ่ทรัพย์สินที่ดินมรดกส่วนแบ่งเงินก้อนเงินก้อนใหญ่นะจ๊ะ ราชานักรบสัญลักษณ์ของไพ่การเดินทางไกล การต่อสู้ดิ้นรนพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จการต่างประเทศ ตำรวจทหารสจวตนักบินคนในเครื่องแบบ และสี่เหรียญการเก็บเงิน การรอบคอบ การระวังเนื้อระวังตัว เพราะฉะนั้นมีสติอยู่กับเนื้อกับตัว ดาวตรีเทพย้ายแล้วทั้งสามดวง คน คนกรกฎดวงดีแฮปปี้มีความสุขมาก โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของการเงินค่ะพิมพ์สาธุหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ พิมพ์สาธุหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน อย่างแรกมีโอกาสซื้อรถ สัญลักษณ์ของไพ่ The Chariot เป็นรูปของรถ เป็นรูปของการเดินทาง อย่างแรกซื้อรถ อย่างที่สองเดินทางไกลไปต่างประเทศ
ออเดอร์มาแล้ว
อย่างที่สองเดินทางไกลไปต่างประเทศ
ออเดอร์มาแล้ว
นะ ย้ำนะ มีโอกาสได้นะ ซื้อรถมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ สอง อย่างที่สามเนี่ย สิบเหรียญจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว มีอะไรบ้าง ครอบครัวให้เงินไปตั้งต้นชีวิต เคลียร์หนี้เคลียร์สิน แบ่งมรดกทรัพย์สมบัติ สิบเหรียญหมายถึงอยากซื้อบ้าน หมายถึงอยากซื้อที่ดิน หรือครอบครัวแบ่งทรัพย์สินที่ดินมรดกให้ สิ่งสำคัญ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยมีโอกาสได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> แต่ต้องรู้จักเก็บนะ บางคนเนี่ยได้มาแล้วไม่รู้จักเก็บรักษา ไพ่สิบเหรียญคือความร่ำรวยนะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์รับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ได้ของชิ้นใหญ่ แต่สี่เหรียญบอกว่าต้องรู้จักประหยัด ต้องรู้จักมัธยัสถ์อดออม ต้องรู้จักกินรู้จักใช้ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการดีๆ แม่ยะนางรถ เลขทะเบียนรถ ตั๋วรถ ตั๋วเครื่องบินให้โชคให้ลาภ เลขที่บ้านให้โชคให้ลาภดูแลไหว้แม่ย่านางดีๆ ดูแลไหว้เทพเทวดาที่อยู่ในบ้าน หรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีการเงินในเดือนนี้ ราศีกรกฎร่ำรวยรับทรัพย์ อยากได้รถต้องได้ อยากได้บ้านต้องได้ รอแบ่งมรดก รอเคลียร์ทรัพย์สินอะไรกัน มีโอกาสได้ ความรักถ้าเป็นรักทางไกลไม่ค่อยแนะนำ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร อวดดื้อถือดี หรือแม้แต่คนที่อยู่ใกล้กัน อาจารย์ว่าก็ง้องแงงง้องแงงกันอยู่ ต่างคนต่างเห็นแก่ตัว ต่างคนต่างเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ มันเลยอยู่ด้วยกันได้ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ อาจารย์ว่าหันหน้าเข้าหากันปรึกษากันสงบศึก แล้วสร้างชีวิต คนแต่งงานแล้วอยากซื้อรถซื้อ อยากซื้อบ้านซื้อ สงบศึกนะคะ แล้วอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ถ้าพูดแล้วมันมีแต่ปัญหาก็ลองเป็นผู้ฟังที่ดีดูบ้างนะคะ รักทางไกลค่อนข้างห่วง เพราะมันมีเรื่องของความไม่เชื่อใจ มันมีเรื่องของความไม่ไว้ใจอะไรตามมาด้วย ส่วนคนโสดอยากได้ต่างชาติจัดไปค่ะ อยากได้คนในเครื่องแบบจัดไปค่ะ แต่ก็คบแบบมีสติรอบคอบแต่ก็คบด้วยความระมัดระวัง เพราะว่ามันยังมีไพ่ที่ตัวเราเองก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เปิดใจให้ใครสักเท่าไหร่ จะรักระยะใกล้ จะรักระยะไกล สุดท้ายอาจารย์ว่ารักยังต้องการเวลานะคะ ส่วนคนที่ เป็นรักออนไลน์เนาะ คนรวยคนเศรษฐีอ่ะ บางทีก็อาจจะมาในรูปแบบมิจฉาชีพนะ อันนี้อาจารย์ก็ต้องเตือนคนราศีกรกฎตรงๆนะคะ การงานมีโอกาสเติบโตนะ แต่เหนื่อยว่ะ อาจารย์ว่า อาจารย์เห็นเงิน อาจารย์เห็นความสำเร็จ อาจารย์เห็นโอกาส แต่คนราศีกรกฎจงภูมิใจนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ คุณจะรับราชการ คุณจะทำงานออฟฟิศ หรือแม้แต่เป็นเจ้านายตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้ เงินทอง ชื่อเสียง ความสำเร็จโอกาส มันได้มาเพราะตัวคุณเองนะ นักรบเนี่ยมันไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ทำด้วยลำแข้ง ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงสู้ด้วยตัวเอง ไม่มีดวงอุปถัมภ์ แต่เราทำด้วยความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอชื่นชมคนราศีกรกฎว่าคุณเก่งมากๆ คุณเยี่ยมมากๆค่ะ หลังจากนี้สร้างชื่อเสียง สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพเหนื่อยนิดนึงไม่เป็นไร แต่ความมั่นคงรอเราอยู่ คนทำงานประจำมีโอกาสได้ย้ายงาน รับราชการมีโอกาสได้ย้ายที่ บางคนมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งสำหรับคนทำงานประจำหรือคนค้าคนขาย อย่ายึดติด ถ้าคุณยึดติดอยู่กับเก้าอี้ ถ้าคุณยึดติดอยู่กับตำแหน่ง ถ้าคุณยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ คุณจะไม่เติบโตก้าวหน้านะ เพราะมันจะมีนะ ให้ย้ายสาขา ให้ย้ายที่เพื่อไปเอาตำแหน่ง แต่บางคนยึดติดอยู่กับที่เดิมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปไหน อันนี้ฝากไว้ให้คิด อาชีพโดดเด่นคืออาชีพการเดินทาง อาชีพขนส่ง อาชีพสจ๊วต อาชีพนักบิน อาชีพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อาชีพที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ อาชีพตำรวจ อาชีพทหาร และนายหน้าที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมากๆ อันนี้คือคำแนะนำพิเศษนะ ส่วนเรื่องของ อื่นๆเนี่ยอาจารย์ว่าไม่มีอะไรต้องห่วงนะเพราะว่าไพ่มันค่อนข้างมาดีละแต่ทำยังไงจะให้เราเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าไพ่นักรบเนี่ยมันดูสู้รบปรบมือเหลือเกินนะอ่ะ บูชาพญานาคหน่อยเสริมดวงความรักเสริมดวงเมตตาอาจารย์ว่าความเก่งอ่ะมันก็ยังไม่สู้ความเฮงนะคนเราบางครั้งอ่ะหนูไม่อยากเป็นคนเก่งแต่หนูอยากเป็นคนรวยนี่ค่ะลองบูชาดูนะคะหนูไม่อยากเป็นคนเก่งอาจารย์หนูอยากให้มีคนมาช่วยหนูบ้างนี่ค่ะพญานาคเสริมดวงความรักโดยเฉพาะรักทางไกลโดยเฉพาะความรักที่มีปัญหา ระวังมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยสื่อสารกันไม่เข้าใจทะเลาะกันตลอดนี่ค่ะรักกันกอดกันกลืนกินกันค่ะเสริมดวงความรักนะเสริมดวงการเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเนี่ยไพ่ประหยัดเนี่ยบูชาพญานาคอันเนี้ยเราดีโดยเฉพาะคนที่เก็บเงินไม่อยู่จะดีมากๆประเด็นที่ สามเสริมดวงให้คนรักคนเมตตาเอ็นดูเป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของเทวดาเป็นที่รักของเจ้านายเป็นที่รักของลูกน้องบริวารเราจะได้เหนื่อยน้อยลงประเด็นสุดท้ายป้องกันคุณไสยและสิ่งไม่ดีแคปหน้าจอแล้วทักมานะคะบอกว่าอยากได้พญานาคองค์นี้ค่ะนะขอให้คนมีบุญสัมพันธ์ได้รถได้บ้านร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมอาจารย์นะคะสองร้อยสามสิบเก้าบาทชุดนี้ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางย้ำส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางค่ะเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของช่องท้องส่วนใหญ่จะอยู่ในช่องท้องย้ำและโดยเฉพาะระบบทางเดินอาหารนะตอนนี้อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีสามารถทักแชทมาได้เลยนะทั้ง TikTok ทั้ง Facebook นะคะและตอนนี้อีกหนึ่งอาชีพนอกเหนือจากไพ่ยิปซีที่อาจารย์ดูดวงเป็นอาชีพหลักอาจารย์เป็นตัวแทนประกันของ เอ เอ ด้วยเห็นไพ่ร่ำรวยแบบนี้ใครร่ำรวยเป็นเศรษฐีอยากจะวางแผนโรคร้ายแรงอยากจะวางแผนเกษียณอยากจะวางแผนสะสมทรัพย์หรืออยากซื้อประกันสุขภาพสำหรับตัวเองและคนที่คุณรักก็ทักมาได้เลยดูดวงอาจารย์คิดเริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อประกันแอดไลน์มาคุยกันฟรีให้ข้อมูลเต็มที่ได้เลยช่วงนี้ไหว้ขอพรพระมหากษัตริย์ที่เป็นนักรบพระนเรศวรหรือพระเจ้าตากหรือใครอยู่จังหวัดไหนๆพญาพิชัยชาวบ้านบางระจันได้หมดนะคะอย่าลืมเจ้าที่อย่าลืมแม่ย่านางช่วงนี้ซื้อที่ดินถวายวัดแล้วจะเฮงแล้วจะปังกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะสาธุหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่มีแต่ความร่ำรวยกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ